มีคนเลยโอ้โหคนชนะเอ้ยไม่มีใครลุมเลยวะคนชนะ ไม่มีใครสนใจเลย ไปไงคราวนี้กับคราวแล้วมันต่างกันเยอะไหม
ก็ต่าง
อืมต่างตรงไหนบ้าง
ไฟต์ที่แล้วเป็นต่อยร้อยสี่
อ๋อต่อยร้อยสี่ไฟต์นี้ต่อยร้อยสามน้ำหนักเราจริงๆน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ก็ร้อยสามได้
ร้อยสามนี่ใช่ไหม แล้วถ้าทำไปร้อยสองได้ไหมไหวไหม
ก็ลองดู
ลองดูได้อยู่ถ้าชิงแชมป์ได้อยู่
แต่
<laughs> เออเริ่มมั่นใจในยกไหนแล้วว่าเอาอยู่
แต่ยกยกสาม
ยกสาม
นี่ หัวหน้าค่ายให้เดิน
อ่าคิดว่าเอาอยู่แล้ว
ครับ
ดูเขาแข็งจากไฟที่แล้วเยอะขึ้นไหม
ก็แข็งอยู่
แข็งกว่าเดิมไปเยอะขึ้นเหมือนกัน ตกใจไหมต่อยช่องเจ็ดหรือว่าไม่ตกใจวันนี้
ไม่ตกใจแล้วกิน
เพราะว่าเราเราต่อยประจำอยู่แล้วนะ
ครับ
อ่ะเอ่อไฟนี้ได้อัดฉีดเท่าไหร่ยังไงบ้างครับ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ครับ
จริงไหมเนี่ยไม่มีอัดฉีดเหรอ
จริง
อ่ะอยากจะขอบคุณใครอะไรบ้างยังไงบ้างครับ
ก็ขอบคุณป๋าจุนที่ให้ผมมาต่อยช่องเจ็ดแล้วก็ขอบคุณทีมทีมงานทุกคน
ไฟหน้าอยากเจอใครไหม
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์
ฮะ
แล้วแต่โปรโมเตอร์
แล้วแต่โปรโมเตอร์ใครก็ได้เมื่อกี้คุยกับป๋าป๋าเขาว่าไงนะ
ก็กินนมเยอะๆจะได้ตัวโต
ให้กินนมมาเยอะให้โตโต
ครับ
เราจะให้โตอย่างเดียวเลย
ครับ
โอเคขอบคุณครับ